Daisy Witchy ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป random นะคะอ่า random energy ของคุณกับเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อเป็นคุณกับคนที่ห่างหายกันไปนะคะ ว่าตอนนี้ energy เขานะคะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ คลิปนี้ไม่ต้องเลือกกองนะคะ เป็นคลิป random ใครที่เห็นคลิปนี้ก็แล้วดึงดูดอยากเข้ามาดูก็คือคลิปนี้ให้ถือว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ อะไรที่ดีก็ถือว่าดีเนาะ อ่า อะไรที่ดีก็ถือว่าดีนะคะ เก็บไปนะคะ แต่อะไรที่มันไม่ดีนะคะ ก็ <coughs> อะไรที่มันไม่ดีนะคะ ก็ไม่ต้องเก็บไปคิดเก็บไปเครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิป random เนาะ มันไม่ใช่แบบ pick a card นะคะ ไม่ใช่ pick a card หรือว่าไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวด้วยซ้ำเนาะ อะไรดีก็ถือว่าเป็นของเรานะคะ อะไรไม่ดีก็ <laughs> ช่างมันนะคะ อ่า เขารู้สึกยังไงกับเราบ้างจ๊ะตอนนี้ เป็นยังไงจ๊ะ <laughs> The Tower นะคะ อืม Justice Ten of Wands นะคะ อ่า Three of Swords Wedding อืม Six of Pentacles Equality King of Swords โอเคนะคะ สักครู่อึ๊บ เดี๋ยวซี่ขอปิด ประตู เสียงดังมากเลยอะ เราปิดไฟดูไพ่กันดีไหมคะทุกคน <laughs> อ่า มันสว่างขึ้นไหมอ่ะ อืม สว่างขึ้นแล้วเนาะ <coughs> สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเลยนะคะสำหรับคลิปแรนดอมนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดเนี่ย คุณกับเขานะคะ มีความแบบว่าจบกันไปนะคะ ด้วยความที่แบบ โอ้โห มัน มันมันจบแบบฟ้าผ่านะคะ จบแบบปึ้งปั้งนะคะ อะไรแบบนี้เนาะ แล้วเขาก็คิดว่า คุณกับเขาอะก่อนหน้านี้มันไม่ยุติธรรมนะคะ เขาอยากได้ความยุติธรรม อยากได้ความเที่ยงตรง คือเหมือนอยากให้ความยุติธรรมมันเกิดขึ้นในคู่เราอะนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเป็นคนที่ไม่ยุติธรรมกับคุณ หรือคุณเป็นคนที่ไม่ยุติธรรมกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ เขาอะรู้สึกและรู้สึกแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้รอเขาแล้วนะ เพราะว่า wedding มันกลับหัวเนาะ คุณอาจจะไม่ได้รอเขาแล้ว แล้วคุณกับเขาอะมันทำให้มันต้องจบกันไปด้วยที่ว่า เอ่อมีความแตกต่างกันอย่างมากเลยนะคะ มีความแตกต่างกันมันทำให้แบบต้องเทต้องจบกันไปต้องแยกจาก แล้วเขาก็คิดว่าคุณก็คงแบบ move on แล้ว คุณก็คงไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วแหละ เพราะว่าแบบมันสามดาบมันกลับหัวด้วยนะคะ คุณก็คงแบบ move on ได้บ้างแล้ว รู้สึกแบบเจ็บนะ แต่ก็ยังไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นแล้วนะคะ เขาอาจจะปล่อยเวลาให้มันแบบล่วงเลยมานานด้วย ด้วยที่ว่าเขาเป็นแบบคนอีโก้สูงนะคะ เป็นคนที่มีความอีโก้ มีความแบบเหมือนเหมือนเขาเวลาเขาจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง เขาจะเอาตัวเองอะค่ะ เป็นที่ตั้งนะคะ เขาจะแบบใช้ปากกรรไกรของเขาอะนะคะ ปากอันคมคมกริบของเขานะคะเซาะหัวใจคุณนะคะ ให้มันแบบเนี้ยดูน้ำตาไหล คือแบบอ๋อคนนี้เขาปากร้ายมากนะคะ คุณคนคนนี้ปากร้ายมากๆ อ่ะอะไรอีกล่ะ คือเขาอะรู้สึกว่าคุณสองคนมีความแตกต่างกันแบบ อย่างมโหฬารนะคะ แต่เป็นความแตกต่างที่บางทีมันสามารถอยู่ร่วมกันได้ อ่าเขารู้สึกแบบนั้นนะคะ ไหนมา attraction นะคะ คู่ของคุณมีแรงดึงดูดนะคะ ที่ดึงดูดคุณและเขาเข้าหากันนะจ๊ะ อืม romantic feeling นะคะ พวกคุณคือมีความโรแมนติกด้วยกันนะนะคะ มีความแบบมีอารมณ์โรแมนติกด้วยกันมาก่อน อืม มันฟ้าผ่ากันไปเนาะเดซี่มองว่ามันน่าจะจบแบบจบจริงๆนะคะ แล้วก็ keep an open mind จบแบบปึ้งปังอะค่ะ จบแบบ <laughs> น่ากลัวอะไรแบบนี้นะคะ อ่า keep an open mind นะคะ เปิดใจนะคะเหมือนไพ่อยากให้คุณเปิดใจคุยกับเขานะคะ หรือว่าเปิดใจอะไรสักอย่าง อาจจะเปิดใจเอ่อกับคนใหม่ที่เข้ามา หรือว่าเปิดใจกับสิ่งที่เขาเป็นอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิป ไม่ใช่เรามาดูคลิป เรามาดูเขามีอะไรที่อยากจะทำคะเขามีอะไรที่ตั้งใจจะทำกับคนคลิปนี้คะ พี่พอลลี่บอกเดซี่หน่อยค่ะ โอเคนะคะ Five of Wands นะคะ เขานะคะตั้งใจที่ว่าเขาจะไม่ทะเลาะกับคุณแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อเขานะคะคิดว่าการที่ว่าพวกคุณสองคนจบกันไปอ่ะมันเป็นไปด้วยอารมณ์นะคะ เขาไม่อยากจะทะเลาะกับคุณนะคะ ไม่อยากโต้เถียงอ่าแต่เขาเองก็ไม่กล้านะคะ ที่จะแบบว่าเข้ามาหาคุณโดยตรงอะไรแบบนี้นะคะ อืม คือไม่กล้าเลย คือมีแต่ energy ของความแบบเนี่ย คือเขาอะเขาจะหวงสิ่งที่เขามีอยู่นะคะ เช่นเขาอาจจะหวงอีโก้เขา เขาอาจจะหวงหน้าตาเขานะคะ เขาเป็นคนประเภทแบบ หน้าตาสำคัญน่ะเป็นคนที่หน้าตาสำคัญเธอสำคัญไหมก็สำคัญแต่แบบหน้าตาเราก็ต้องรักษาอะไรแบบนี้นะคะ เออแล้วก็เขานะคะยังมีความรู้สึกดีๆนะสิ่งที่เขาจะทำเลยเป็นไปได้ว่า อ่าโอเคโอเคนะคะเขาจะรู้สึกแบบเหงามากๆเลยนะคะเหงาจริงๆแล้วก็มีความแบบกังวล คือตอนนี้เขามีความคิดที่ว่าเขาอะเหมือนนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆตลอดเวลาเอ๊ะมันจะใช่ไหมอะไรแบบนี้คือคุณจะเป็นแบบ เป็นแบบนั้นของเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเขากังวลนะเขาเครียดเขาคิดถึงคุณนะคะบอกเลยว่าคนกองนี้เขาคิดถึงคุณจริงๆนะคะเพราะว่า The Moon ขึ้นแล้วนะคะ The Moon Six of Cups อีกนะคะแล้วก็ Five of Pentacles คนคนนี้เนี่ยเขากำลังคิดถึงคุณนะคะแล้วก็เป็นการคิดถึงที่คิดถึงนะแต่แต่ยังไม่ทำอะไรนะคะเพราะว่าเป็น King of Pentacles แล้วประกบมาด้วย The Emperor นะคะซึ่งไพ่สองใบหัวกลับหมดเลยนะคะไพ่ Take Action ไม่มีนะคะ The Fool กลับหัวไม่กล้านะคะไม่กล้าที่จะแบบว่าเข้ามาแล้วก็แบบขอเคลียร์ขอคุยกับคุณคือคนคนนี้เวลาเขาทำอะไรเขาจะนานนะคะกว่าเขาจะขยับตัวทำอะไรซึ่งเดซี่มองว่าเขาจะเขาจะมีสัญญาณให้คุณค่ะเขาจะไม่แบบพุ่งเข้ามาหาคุณแบบปุบปับนะคะเขาจะแบบ เอ่อมาคลิกเอ่อมาคลิกไลค์นะคะหรือว่าแบบมาทำอะไรที่แบบให้ให้คุณรู้ว่าเอ้ยจะกลับมานะอะไรแบบนี้นะคะเออนะคะเขาจะดูลาดเลาก่อนนะคะคนคนนี้อ่ะสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือดูลาดเลาค่ะ เอ่อดูลาดเลาแล้วก็ยังไม่ take action อะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าไม่กล้าเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณไปไหนแล้วคุณไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยคุณบินออกจากกรงไปแล้วหรือเปล่านะจ๊ะอะไรประมาณนี้นะคะอ๋อคนคนนี้มีความห่วงหน้าตาสูงมากนะคะ อืม ลัคนาราศีสำหรับคนคลิปนี้หน่อยสิ พี่ไพ่โซเดียกค่ะขอลัคนาราศีเนปจูนนะคะราศีมีนอ่ายูเรนัสนะคะราศีกุมสจิตาเรียสนะจ๊ะราศีธนูอืม วันนี้นะคะมี energy ของราศีมีนนะคะราศีเมษนะคะแล้วก็ธาตุดินนะคะธาตุน้ำอืม โอเคนะคะ อุ้ยแม่ล่วง ค่ะสำหรับไพ่ Oracle นะคะคำแนะนำของคุณนะคะเดซี่เปิดมาได้สามใบนะคะมีไอซิสนะคะอโฟไดแล้วก็กาลีนะคะ เอ่อตอนนี้นะคะเดซี่มองว่าคุณเองก็อาจจะ ยังรอเขานะคะแต่ไม่ได้เป็นการรอที่แบบว่าตั้งหน้าตั้งตารอเนาะเพราะว่าคุณเองก็เหมือนมี ความรู้สึกคือคุณเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะคุณก็เลยแบบ ก็รอนะ แต่ก็ไม่ได้รอขนาดนั้นอะมาก็มาไม่มาก็ไม่มาไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะ อะไรแบบนี้นะจ๊ะไพ่บอกว่าจริงๆแล้วคุณอ่ะมีมีความ strong มากๆเลยนะคะในสถานการณ์ที่คุณอยู่ตอนนี้นะคะในสถานการณ์ความรักที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งนะคะแล้วก็ strong มากๆ อืม คุณนะคะรู้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะเอ่อบางคนเดซี่จะบอกเลยนะว่าบางคนนะคะ จิตใจไม่ได้เข้มแข็งเท่าคุณนะอืมจิตใจไม่ได้เข้มแข็งก็จะแบบเหมือนหลงไปกับอะไรก็ไม่รู้นะคะเหมือนแบบร้องไห้ฟูมฟายหรือแบบตั้งหน้าตั้งตารอจนแบบ จนลืมรักตัวเองไปอ่ะในเมื่อคุณมีความแข็งแกร่งที่คุณรักตัวเองนะคะคุณรู้ว่าจริงๆแล้วคุณน่ะชอบอะไรนะคะคุณมี passion กับอะไรคุณเองก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาอ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณนะ แต่เขาเองก็ เหมือนไม่ได้จะแบบพยายามที่จะแบบเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องรักตัวเองนะคุณทำอะไรก็ได้ของคุณเนี่ยไปเลยนะคะใครจะรอก็รอนะเดซี่ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องรอเขานะคะเลิกไปเลยอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะใครอยากรอรอได้นะคะแต่คุณต้องรักตัวเองนะคะคุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะแล้วก็คุณต้อง เอ่อเหมือนไม่ได้แบบ ถูกกลืนกินไปในเงามืดอะไรเดซี่จะพูดอะไรนะคะก็เหมือนแบบคุณเองนะคะคุณเองก็มีความกลัวเดซี่รู้ว่าคุณมีความกลัวนะคะแต่คุณต้องกล้าที่จะแสดงออกในสิ่งที่คุณต้องการนะคะเพราะว่า บางครั้งเราคุยกับคนที่ว่าเหมือนเขาเป็นตัวของเขาซึ่งเขาเองอ่ะก็ energy แบบนี้เลยเขาไม่มีความกลัวที่จะเสียคุณนะคะเขาไม่ได้กลัวว่าเขาจะเสียคุณเขาไม่ได้กลัวว่าวันหนึ่งคุณไม่อยู่แล้วเขาจะอยู่ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาเองรักตัวเองนะคะคุณเองก็ต้องเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันนะคะคุณเองก็ต้องเติมเต็มตัวเองให้ได้นะคะเป็นวงกลมนะคะมี passion กับตัวเองนะคะอ่าคุณเองก็แล้วคุณจะได้รู้นะคะว่าจริงๆแล้วคุณเนี่ยต้องการอะไรนะคะ ปลดปล่อยมันออกไปเลยค่ะความกลัวที่ว่าจะเสียเขาความกลัวที่ว่าวันหนึ่งเราจะไม่มีเขาแล้วนะคะ อะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเราอ่ะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะแต่เดซี่มองว่าคุณเป็นคน strong คุณน่าจะเห็นด้วยกับคำพูดของเดซี่เนาะอ่ะคุณจะต้องแบบปลดปล่อยความกลัวที่มีอยู่ในใจนะคะอืมเราก็ลอง ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะมีความสุขกับตัวเองไปวันๆไม่ใช่วันๆสิเราต้องมีเป้าหมายนะคะโอเคมีความสุขกับตัวเองนะคะแล้วก็บรรลุเป้าหมายในสิ่งที่คุณต้องการนะคะอืมไพ่แนะนำคือดีมากๆเลยนะคะไพ่แนะนำว่าถ้าตอนนี้คุณกลัวอะไรอยู่นะคะกลัวที่จะเสียเขากลัวว่าจะแบบ เอ่อทำงานไม่ผ่านอะไรแบบนี้นะมีความเอ่อมีความกลัวอย่างอื่นอะไรแบบนี้นะคะคุณมี passion กับมันใช่ไหมไอสิ่งที่คุณต้องการนะคุณเต็มที่เลยค่ะคุณไม่ต้องกลัวว่าวันหนึ่งคุณจะเสียวันหนึ่งคุณจะไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยนะคะเพราะว่าคุณเองอ่ะมีศักยภาพมากพอนะที่คุณจะทำได้นะคุณมีความแข็งแกร่งในตัวเองมากๆเลยนะคะคนกองนี้ อ่ะดีค่ะ ไม่ใช่คนกองนี้คนคนคลิปนี้นะคะดีมากๆเลยอืมอืม โอเคนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป collective อ่าไม่ใช่คลิป collective คลิป random นะคะ เออจริงๆมันก็เป็น collective แหละเดซี่จะมาทำให้เอ่อ อาทิตย์ละครั้งนะคะ เป็นแบบ collective หัวข้อต่างๆ เนาะ ว่าตอนนี้คนที่ห่างหายกับคุณนะคะเขาเป็นยังไงบ้างเขาคิดจะทำยังไงต่อไปอะไรแบบนี้นะคะ คือ energy คนเรามันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะ โอเค แล้วก็ อยากฝากให้เพื่อนๆนะคะ คือตอนนี้นะคะเดซี่มี TikTok นะคะ แล้วก็มีแอปเอ่อเอดวงนะคะ เป็น account ดูดวงนะคะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปลองเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ อ่าไปแล้วนะคะทุกคน สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็มาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย